คณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ญาติโยมบ้านหนองนาทราย พร้อมด้วยการคณะสงฆ์ภาค แปด และผู้แทนคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ได้เดินทางไปมอบข้าวสารจำนวนหนึ่งตัน และเครื่องใช้ไฟฟ้ากว่า สองร้อย ชิ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่บ้านสูบ ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย พร้อมทั้งมอบปัจจัย เพื่อเข้ากองทุนฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย โดยสถานการณ์ในพื้นที่บ้านสูบขณะนี้ระดับน้ำลดลง แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังมีฝนตกเป็นระยะ รวมทั้งเตรียมกำลังคน และอุปกรณ์คอยให้ความช่วยเหลือประชาชน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆ ลงพื้นที่แจกจ่ายถุงยางชีพ และเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เช่นเดียวกับคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ญาติโยมบ้านหนองนาทราย พร้อมด้วยการคณะสงฆ์ภาค แปด และผู้แทนคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกาย ที่ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง และจากการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือของทีมงานในครั้งนี้ สร้างความประทับใจแก่ชาวบ้าน ผู้ประสบภัยเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งของที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ ถือว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ